ตอนที่หกสิบหกส่งข่าวให้สกุลโม่ยามเที่ยงของวันหลังจากจัดการเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรห้าสีจนเสร็จหลิงเฉินกับหวังเซียนได้มานั่งสนทนากันต่อภายในห้องโถง ภายในห้องโถงที่แสนจะเงียบงันตอนนี้มีเพียงหลิงเฉินและหวังเซียนเท่านั้นที่นั่งอยู่เรื่องอันใดงั้นหรือขอรับนายน้อยหลิงที่ท่านบอกว่าอยากจะสนทนากับข้าหวังเซียนถามด้วยความสงสัย คือข้าอยากจะรบกวนให้ท่านให้ไปแจ้งข่าวสกุลโม่ให้ข้าสักหน่อยได้หรือไม่ขอรับหลิงเฉินกล่าวออกมาอย่างไม่อ้อมค้อมส่งข่าวหรือขอรับข่าวอันใดกันเรื่องที่ข้าบอกว่าจะขอยืมทวนวายุอัคคีอย่างไรขอรับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าข้าจะต้องเลื่อนเวลาออกไปอีกนี่ก็ใกล้เดือนหนึ่งแล้วดูเหมือนว่าร่างกายของข้าในตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะใช้มัน เรื่องค่าตอบแทนในการรักษาคุณหนูรองของสกุลโม่หลิงเฉินได้มาเพียงแค่เงินและไข่มุกเท่านั้นเหลือทวนวายุอัคคีที่เขาทำสัญญาณขอเป็นเวลาหนึ่งวันตอนแรกเขาตั้งใจเอาไว้ว่าจะขอยืมตอนต้นเดือนหนึ่งของปีหน้า แต่บัดนี้ร่างกายของเขามันสามารถปรับเข้ากับพลังวิญญาณอันมหาศาลภายในร่างกายได้ผลเสียที่ตามมาก็หลายอย่างเขาไม่สามารถต่อสู้ในระยะเวลานานได้และมันก็ทำให้การขัดเกลาพลังวิญญาณของเขาหยุดชะงักลงไป ยามแรกที่ลั่นวาจาว่าจะขอยืมในต้นเดือนหนึ่งไปเขาคิดว่าในตอนต้นเดือนหนึ่งระดับพลังวิญญาณของเขาจะก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงกว่าบรรลุชะตาขั้นที่เจ็ดแล้วถ้าเป็นตัวของเขาขึ้นไปอยู่ในระดับบรรลุชะตาขั้นที่ เจ็ดเมื่อรวมเข้ากับแก่นพลังวิญญาณห้าธาตุสยบสวรรค์และทวนวายุอัคคีที่เป็นอาวุธวิญญาณเขาน่าจะสามารถสังหารสัตว์อสูรวิญญาณระดับสีดำได้แต่ตอนนี้หลิงเฉินยังคงติดอยู่ที่ระดับบรรลุชะตาขั้นที่หนึ่งอยู่เลย เขาไม่สามารถต่อกรกับสัตว์อสูรวิญญาณระดับสีดำได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาต้องเลื่อนเวลาออกไปก่อน แล้วนายน้อยหลิงจะให้ข้าไปบอกกับคุณชายใหญ่ว่าเยี่ยงไรละขอรับ หวังเซียนถามออกมาเพื่อที่เขาจะได้นัดหมายเวลากับอีกฝ่ายถูกเลื่อนไปอีกสามเดือนขอรับประมาณต้นเดือนสี่หลิงเฉินตอบกลับไปทันทีเพราะว่าเขานั้นคิดมาก่อนแล้ว ถ้าเลื่อนเวลาออกไปอีกประมาณสามเดือนเขาน่าจะสามารถไปยืนอยู่ในระดับมากบรรลุชะตาขั้นที่เจ็ดได้ได้ขอรับนายน้อยหลิงข้าจะเป็นธุระเรื่องนี้ให้ขอบคุณมากนะขอรับ ข้าต้องรบกวนท่านอยู่ตลอดเพราะว่าตอนนี้ข้ายังไม่สามารถออกหน้าได้ด้วยตัวเองหลิงเฉินกล่าวขอบคุณออกมาตามมารยาทมิเป็นไรขอรับท่านช่วยข้าเอาไว้ตั้งเยอะเมื่อพูดจบหวังเซียนก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที ท่านจะไปเลยงั้นหรือขอรับหลิงเฉินถามเพื่อเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมีทำท่าทางราวกับว่าจะเดินออกไปขอรับข้าไม่มีอันใดทำอยู่พอดีข้าจะได้ไปจัดการธุระของท่านให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ยามบ่ายแก่ๆหวังเซียนได้มุ่งหน้าตรงไปที่จวนของท่านเจ้าเมืองโม่ทันทีโดยเขาไปแจ้งเรื่องที่หลิงเฉินบอกกับเขามาให้กับสกุลโม่ได้รับรู้เมื่อไปถึงจวนของท่านเจ้าเมือง คุณชายใหญ่โม่เยี่ยนได้เชิญหวังเซียนเข้าไปนั่งสนทนากันด้านในพลางกับนำน้ำชามาต้อนรับอย่างไม่ขาดตกบุรุษวัยยี่สิบต้นต้นที่งามสง่านั่งอยู่ในตำแหน่งประธานและหวังเซียนก็นั่งอยู่ในตำแหน่งแขก คือว่าข้าน้อยแค่มาส่งคำพูดของนายน้อยหลิงนะขอรับนายน้อยหลิงบอกว่าเรื่องทวนวายุอัคคีที่จะขอยืมจากสกุลโม่ในต้นเดือนหนึ่งคงจะต้องขอให้เปลี่ยนไปกลายเป็นต้นเดือนสี่แทนขอรับหวังว่าคุณชายใหญ่จะเข้าใจนะขอรับ ขอรับเรื่องนั้นข้าไม่ได้ติดอันใดอยู่แล้วแต่ว่าข้ามีเรื่องที่อยากจะให้ท่านหวังเซียนกลับไปถามนายน้อยหลิงสักหน่อยขอรับเรื่องอันใดหรือขอรับหวังเซียนถามกลับด้วยใบหน้าประหลาดใจ เรื่องวันที่นายน้อยหลิงจะขอยืมทวนวายุอัคคีของสกุลโม่เราคนที่จะเดินทางไปส่งทวนวายุอัคคีให้ถึงมือของนายน้อยหลิงจะเป็นข้าและน้องหญิงนะขอรับ ขอให้นายน้อยหลิงเข้าใจด้วยว่าทวนวายุอัคคีเป็นสมบัติล้ำค่าของสกุลโม่เราข้าจึงต้องกระทำเช่นนี้โม่เยี่ยนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เมื่อได้ยินเช่นนั้นหวังเซียนก็พอเข้าใจเพราะว่าทวนวายุอัคคีเป็นอาวุธวิญญาณระดับที่เรียกได้ว่าเป็นอาวุธเคียงเมืองเลยก็ว่าได้ได้ขอรับข้าจะนำความประสงค์ของพวกท่านไปบอกกับนายน้อยหลิงให้นะขอรับ ขอบคุณท่านหวังเซียนมาขอรับคุณชายใหญ่โม่เยี่ยนกล่าวพร้อมกับยกมือขึ้นมาคารวะหวังเซียนตามมารยาท หวังเซียนที่ไปพูดคุยกับคนสกุลโม่เรียบร้อยแล้วเขาได้กลับไปบอกคำพูดของคุณชายใหญ่โม่เยี่ยนให้กับหลิงเฉินรู้ทันทีภายในห้องโถงนะ คฤหาสน์กลางน้ำของหลิงเฉินเมื่อได้ยินคำขอของอีกฝ่ายหลิงเฉินก็นั่งครุ่นคิดในขณะที่มีหวังเซียนนั่งมองอยู่ข้างๆ จะเอาเช่นไรดีขอรับนายน้อยหลิง หวังเซียนถามออกมาหลังจากที่เห็นว่าหลิงเฉินกำลังครุ่นคิดอย่างขมักเขม้น ทำตามที่พวกเขาขอก็ได้ขอรับหลิงเฉินตอบกลับไปหลังจากที่เขาได้ตรองดูมาเป็นเวลาสักพัก ถ้าพี่น้องโม่อยากจะเจอเขานักเขายอมให้เจอก็ได้ แล้วมันยังอีกตั้งหลายเดือนกว่าจะถึงวันที่พวกพี่น้องโม่จะนำทวนวายุอัคคีมาให้เขา เมื่อถึงตอนนั้นระดับพลังวิญญาณภายในร่างกายของเขาคงจะถึงไปอยู่ในระดับที่สูงกว่านี้มาก ตอนนั้นภายในเมืองชิงลู่เขาคงไม่ต้องเกรงกลัวผู้ใดแล้ว หลายวันต่อมาหลังจากที่หมิงเหอหลิงเดินทางจากบริเวณชายแดนของแคว้นหมิงมุ่งตรงไปยังเมืองหลวง ยามสายของวันบัดนี้ทั่วทั้งเมืองหลวงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเพราะว่าข่าวการตายขององค์ไท่จื่อแห่งแคว้นหมิงได้แผ่กระจายภายในวังหลวงตอนนี้กำลังจัดพิธีศพขององค์ไท่จื่ออยู่อย่างยิ่งใหญ่ การตายขององค์ไท่จื่อในครั้งนี้ถือว่าเป็นก็ตายเพื่อแผ่นดินนับว่าน่ายกย่องพิธีศพครั้งนี้มีท่านแม่ทัพใหญ่และรองแม่ทัพใหญ่เป็นผู้ที่จัดการดูแลเป็นอย่างดี พวกเขาทั้งสองก็เปรียบดั่งมือซ้ายและขวาของหมิงเหอหลิงในการรบครั้งนี้ ในขณะที่พิธีศพถูกจัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นั้นเอง ร่างของบุรุษวัยประมาณหมิงเหอหลิงก็ได้เดินเข้ามา บุรุษวัยประมาณสิบเก้า ปีที่สวมใส่อาภรณ์สีน้ำเงินเข้มเดินเข้ามาด้วยท่าทางองอาจและหยิ่งยโส สองตาของชายผู้นั้นได้กวาดมองไปรอบๆพิธีศพที่ถูกจัดขึ้นมาอย่างใหญ่โต ท่านแม่ทัพใหญ่งานนี้ท่านจัดขึ้นได้ดีเลยนี้ เสียงของบุรุษผู้ที่เพิ่งเดินตามหลังเข้ามาได้ดังขึ้นพลันให้แม่ทัพใหญ่เว่ยและรองแม่ทัพใหญ่หันไปมองเป็นตาเดียว ผู้ที่อยู่ด้านหลังของเขาคือองค์ชายรองแห่งแคว้นหมิง หมิงลู่ผู้ที่เป็นน้องชายต่างมารดาขององค์ไท่จื่อ แม่ทัพทั้งสองได้ยกมือขึ้นมาคารวะหมิงลู่ที่ปรากฏกายออกมาพร้อมกับองครักษ์คนสนิทที่อยู่ด้านหลัง ถวายบังคมองค์ชายรองพะยะค่ะ สองแม่ทัพกล่าวพร้อมกันอย่างหนักแน่น ข้าไม่คิดเลยว่าเสด็จพี่จะจากไปเร็วขนาดนี้ หมิงลู่พูดด้วยใบหน้าที่ไม่มีความเศร้าหมองเลยสักนิด แม่ทัพใหญ่ที่ยืนอยู่ก็รู้ได้ทันทีว่าคำพูดขององค์ชายรองมันคือคำเยาะเย้ย แต่เขาก็ทำอันใดไม่ได้นอกจากที่เก็บความไม่พอใจเอาไว้ภายในใจ แม่ทัพใหญ่เว่ยเป็นผู้ที่อภิเษกกับท่านป้าขององค์ชายและองค์หญิงทั้งหลาย ฐานะของเขาก็เปรียบดั่งท่านลุงขององค์ชายและองค์หญิง แต่กระนั้นเขาก็ไม่สนใจเรื่องพวกนั้นแล้วมองในฐานะราษฎรคนหนึ่ง ภายในใจของหมิงเว่ยคิดองค์ไท่จื่อสามารถขึ้นเป็นฮ่องเต้ที่ดีได้มากกว่าองค์ชายรอง หลังจากที่มาเพื่อเยาะเย้ยภายในงานศพของพี่ชายต่างมารดาเสร็จหมิงลู่ได้ถอยหลังเดินออกไปจากพิธีศพพร้อมกับองครักษ์คนสนิทของตนเอง เหลือเอาไว้แต่เพียงแม่ทัพใหญ่เว่ยและรองแม่ทัพใหญ่เท่านั้นที่ยืนมององค์ชายรองเดินจากไปอย่างเงียบๆเมื่อองค์ชายรองเดินหายไปจากระยะสายตาแล้วรองแม่ทัพใหญ่ผู้นั้นก็เอ่ยขึ้นทันที มันออกจะเกินไปหน่อยนะขอรับเขาส่งเสียงที่ไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจนเก็บอาการของเจ้าหน่อยแม่ทัพใหญ่เว่ยหันไปตักเตือนรองแม่ทัพที่กำลังแสดงท่าทางที่ไม่พอใจออกมาขออภัยขอรับแต่ว่าข้า ไม่ต้องพูดแล้วทำงานต่อเถอะแม่ทัพใหญ่เว่ยเอ่ยพลางกับยกมือขึ้นมาห้ามทันทีองค์ชายรองหมิงลู่ที่เดินออกมาพร้อมกับองครักษ์คู่กาย บุรุษชุดดำที่ใบหน้าเคร่งขรึมที่เดินตามหลังเขาอยู่ได้เอ่ยออกมาด้วยเสียงเคร่งขรึมองค์ชายรองไม่ควรจะกระทำเช่นนั้นนะพะยะค่ะถึงอย่างไรแม่ทัพใหญ่เว่ยก็เป็นท่านลุงของท่านพ่อเจ้าพูดอันใดน่ะ เจ้านั่นมันไม่ใช่ลุงของข้าสักหน่อยในสายตาของข้าเจ้านั้นก็คือผู้ที่เป็นจุดด่างพร้อยของราชวงศ์เท่านั้นมันเป็นเพียงสายเลือดสกปรกที่เข้ามาปะปนกับสายเลือดสวรรค์ของสกุลหมิงของข้า องค์ชายรองกล่าวออกมาขณะที่กำลังเดินกลับตำหนักของตนเองอะไรกันหยุนเจ้าเจ้ากลัวมันงั้นหรือหมิงลู่หันไปถามองครักษ์ของตนเองด้วยรอยยิ้มอันเย้าหยอกไม่ขอรับองครักษ์หน้านิ่งตอบกลับไปอย่างเรียบเฉย ข้าอยากรู้มาตั้งนานแล้วว่าเจ้ากับแม่ทัพใหญ่ผู้ใดเก่งกว่ากันในทางสงครามชายผู้นั้นอาจจะเก่งกาจกว่ากระหม่อมแต่ในการสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งกระหม่อมไม่แพ้แน่ขอรับ หยุนเจ้าที่เดินตามหลังตอบกลับไปอย่างเรียบเฉยดีดีมาก อย่างนี้สิถึงเป็นคนของข้าวันนี้วันดีข้าจะกลับไปดื่มสุราให้เพลิดเพลินใจสักหน่อยหมิงลู่กล่าวออกมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม วันนี้จะไม่ให้เป็นวันดีของเขาได้เยี่ยงไรเสด็จพี่ของเขาก็ตายไปแล้วบัลลังก์มังกรจะไปตกอยู่ที่ผู้ใดได้ ทางเข้าเมืองหลวงประตูทางด้านทิศตะวันออกอาชาตัวใหญ่ที่ดูน่าเกรงขามกำลังวิ่งผ่านเข้าไปภายในเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว ผู้ที่กำลังนั่งอยู่บนหลังอาชาตัวนั้นมันสะกดสายตาของเหล่าชาวเมืองที่กำลังโศกเศร้าให้เปลี่ยนไปกลายเป็นความตื่นตระหนก ท่าทางของบุรุษวัยย่างเข้ายี่สิบท่าทางองอาจสง่างามใบหน้าหล่อเหลาหาผู้ใดเปรียบทั่วทั้งร่างกายสวมทับด้วยเกราะสีทองประหนึ่งเทพนักรบองค์ไท่จื่อนี่ นั่นมันองค์ไท่จื่อองค์ไท่จื่อยังไม่สิ้นพระชนม์ ชาวเมืองต่างอุทานออกมาด้วยความตกใจเมื่อพวกเขาเห็นหมิงเหอหลิงที่กำลังควบม้าผ่านถนนเส้นหลักของเมืองตรงไปที่ตัวของพระราชวัง แม้ว่าชาวเมืองจักแตกตื่นกับการปรากฏกายของเขาแต่หมิงเหอหลิงก็ไม่สนใจสักนิดดวงตาที่จริงจังทั้งสองข้างของเขามองตรงไปที่ประตูของวังหลวงที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เมื่อใกล้ถึงประตูวังหลวงเหล่าองครักษ์ที่รักษาประตูทางเข้าอยู่ก็ต่างแตกตื่นที่เห็นไท่จื่อที่ตายไปแล้วควบม้ามาตั้งแต่ไกลๆความตกใจของพวกองครักษ์ยังไม่ทันได้จางหายเสียงของหมิงเหอหลิงก็ดังก้องมาแต่ไกลๆเปิดประตูซะพะยะค่ะองครักษ์พิทักษ์ประตูขานรับเป็นเสียงเดียวจบตอน ตอนที่หกสิบเจ็ดไท่จื่อกลับมาอาชาสีดำสนิทที่ดูน่าเกรงขามวิ่งตรงผ่านประตูขนาดใหญ่ของวังหลวงเข้าไปด้านในเมื่ออาชาที่มีหมิงเหอหลิงนั่งอยู่วิ่งผ่านประตูของวังหลวงที่ถูกเปิดออกอย่างร้อนรนไป สถานที่ที่หมิงเหอหลิงมุ่งไปก็คือตำหนักของมารดาของตนเองแน่นอนว่าเมื่อไท่จื่อที่น่าจะตายไปแล้วปรากฏกายเหล่าข้ารับใช้ภายในวังหลวงก็ต่างตกใจ ไม่เพียงนานนักข่าวการปรากฏกายของไท่จื่อที่น่าจะตายไปแล้วก็ไปถึงหูของแม่ทัพใหญ่เว่ยและรองแม่ทัพใหญ่ที่กำลังจัดงานพิธีศพของไท่จื่ออยู่ไท่จื่อกลับมาแล้ว ไท่จื่อกลับมาแล้วไท่จื่อกลับมาแล้ว เสียงของนางกำนัลต่างตะโกนลั่นบอกกันปากต่อปากไปทั่วทั้งวังหลวงแม่ทัพใหญ่เว่ยและรองแม่ทัพที่กำลังจัดงานพิธีเมื่อได้ยินเสียงนั้นใบหน้าของพวกเขาทั้งสองก็ตระหนกทันที บุรุษวัยกลางคนที่ร่างกายกำยำทั้งสองหันมองหน้ากันด้วยความตระหนกสายตาของพวกเขากำลังถามราวกับว่าได้ยินเหมือนกันใช่หรือไม่ ผ่านไปเพียงครู่เดียวที่แม่ทัพทั้งสองได้ใช้ยืนยันความจริงที่ว่าพวกเขานั้นได้ยินไม่ผิดแม่ทัพทั้งสองได้รีบเร่งวิ่งออกไปตามหาไท่จื่อที่กลับมาทันทีหมิงเหอหลิงที่ควบอาชาคู่ใจมาหยุดลงตรงหน้าตำหนักของมารดาเขารีบเร่งกระโดดลงจากหลังของอาชาคู่ใจและเข้าไปภายในตำหนักอย่างทันที เมื่อศึกสงครามมันจบลงแล้วสิ่งที่หมิงเหอหลิงเป็นห่วงที่สุดก็น่าจะเป็นมารดาของตนเองที่ร่างกายไม่แข็งแรงบัดนี้เขารู้อยู่แล้วว่าเมื่อเขาหายไปนานเช่นนี้ผู้คนทั่วทั้งเมืองหลวงคงจะคิดว่าตนตายไปแล้ว กระนั้นผู้ที่น่าจะโศกเศร้ามากที่สุดก็น่าจะเป็นมารดาที่รักเหอหลิงกลัวว่านางจะเสียใจจนทำให้ล้มป่วยเหอหลิงที่เข้าไปภายในตำหนักของมารดาการปรากฏกายของไท่จื่อทำให้เหล่านางกำนัลที่ยืนอยู่ตกใจยิ่งนัก เมื่อก้าวเท้าเข้ามาถึงเหอหลิงก็ไม่สนใจอันใดแล้วเขาใช้ดวงตาทั้งสองข้างกวาดมองหามารดาของตนเองเป็นอันดับแรกฮองเฮาเพคะไท่จื่อกลับมาแล้วเพคะ นางกำนัลคนนั้นเปล่งเสียงดังลั่นด้วยความดีใจที่เห็นไท่จื่อที่น่าจะสิ้นไปแล้วกลับมาอย่างปลอดภัยเสด็จแม่ของข้าอยู่ที่ใดกันเหอหลิงหันไปถามกับนางด้านในเพคะ สิ้นเสียงของนางกำนัลผู้นั้นหมิงเหอหลิงก็รีบวิ่งเข้าไปส่วนด้านในของตำหนักทันทีภาพแรกที่เขาเห็นคือมารดาที่มีใบหน้าซีเซียวกำลังจะพยายามลุกขึ้นจากเตียงหมิงเหอหลิงไม่รอช้าที่จะวิ่งตรงเข้าไปหาอย่างรวดเร็วเสด็จแม่ไม่ต้องลุกพยะค่ะเหอหลิงได้กล่าวออกมาพร้อมกับใช้มือสองข้างของตนเองพยุงร่างของมารดาอย่างเบามือให้กลับลงไปนั่งที่เตียงเช่นเดิม มารดาของหมิงเหอหลิงเป็นสตรีวัยประมาณสี่สิบปีที่สวมใส่อาภรณ์สีขาวอันสูงสักใบหน้าของนางในวัยเลขสี่ยังคงงดงามแต่ว่าใบหน้ากับซีเซียวเหมือนกับคนที่ร่างกายล้มป่วย ผู้เป็นมารดาได้สวมกอดบุตรชายของตนเองที่รอดตายมาได้ด้วยน้ำตาคงจะไม่มีโชคใดดีไปกว่านี้แล้วภายในใจของนางภาวนากับสวรรค์ทั้งวันทั้งคืนให้บุตรชายของตนเองกลับมาไม่คิดเลยว่าครั้งนี้สวรรค์จะเมตตาจริงๆแม่คิดว่าเจ้าจะไม่กลับมาแล้วเหอหลิงนางพูดออกมาทั้งน้ำตาหมิงเหอหลิงที่องอาจและมักจะแสดงใบหน้าที่เคร่งขรึมในขณะที่อยู่ตรงหน้าผู้อื่นบัดนี้เขาได้แสดงรอยยิ้มอันอ่อนโยนออกมาในระหว่างที่มารดาของตนเองสวมกอดเสด็จแม่พยะค่ะอย่างไรเสียลูกก็ต้องกลับมาหาเสด็จแม่ หลังจากสวมกอดอยู่สักพักมารดาของหมิงเหอหลิงก็ใช้ดวงตาของนางมองสำรวจร่างกายของบุตรชายของตนเองเพื่อเช็คดูว่าบาดเจ็บตรงที่ใดหรือเปล่า ยามแรกที่นางได้รู้ว่าบุตรชายของตนเองหายไปพวกเขาบอกว่าบุตรชายของนางได้รับบาดเจ็บสาหัสลูกแม่เจ้าเป็นอันใดหรือเปล่าเห็นท่านพี่เขยเว่ยบอกว่าเจ้าโดนพิษเล่นงานอาการสาหัส นางพูดออกมาอย่างตื่นตระหนกดวงตาทั้งสองพยายามมองสำรวจทุกส่วนร่างกายบุตรชายของตนเองไม่ได้แล้วแม่จะต้องตามหมอหลวงมาพวกเจ้าถี่อยู่ด้านนอก นางเพียงแค่เปล่งเสียงออกมาเท่านั้นนางกำนัลที่อยู่ด้านนอกก็รีบวิ่งมารีบคำสั่งทันทีเพคะฮองเฮา เจ้าไปตามหมอหลวงมาให้เร็วที่สุดคำสั่งของเชื้อพระวงศ์เปรียบได้ดังวาจาสิทธิ์นางกำนัลคนนั้นได้รีบวิ่งออกไปตามหมอหลวงทันทีไม่ต้องหรอกพะยะค่ะเสด็จแม่ลูกมิได้เป็นอันใดแล้ว พิษภายในร่างกายของลูกถูกถอนออกไปจนหมดแล้วพะยะค่ะหมิงเหอหลิงเอ่ยด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นบนใบหน้าที่ไม่เคยแสดงให้ผู้ใดได้เห็นนอกจากมารดา จะได้ยิ่งไรท่านพี่เขยเว่ยบอกว่าเจ้าโดนพิษโบราณที่ไม่มีทางรักษา มันเป็นไปแล้วพะยะค่ะเสด็จแม่ข้าได้รับการช่วยเหลือจากผู้วิเศษท่านหนึ่งที่เป็นผู้ฝึกตนที่เก่งกาจ เขาสามารถถอนพิษภายในร่างกายของลูกออกจนหมดได้ แล้วบัดนี้ลูกก็คำนับเขาเป็นอาจารย์แล้วด้วยนะพะยะค่ะ เหอหลิงเอ่ยอธิบายแบบสั้นๆให้มารดาของตนเองได้ฟังเพื่อให้นางหายตื่นตระหนกอาจารย์งั้นหรือ แม่ไม่เคยเห็นเจ้าจะคำนับผู้ใดเป็นอาจารย์เลย มีเพียงท่านพี่เขยเว่ยเท่านั้นที่เจ้ายอมรับให้เป็นอาจารย์ในด้านวิชากระบี่ นางประหลาดใจจนต้องขมวดคิ้วทั้งสองข้างเข้าหากัน นางรู้ดีอยู่แล้วว่าบุตรชายของนางเป็นอัจฉริยะถึงขนาดที่ไม่ต้องมีอาจารย์ก็สามารถก้าวหน้าในวิถีฝึกตนได้อย่างรวดเร็ว หมิงเหอหลิงเล่าเรื่องอาจารย์ของตนเองให้กับผู้เป็นมารดา แต่กระนั้นเขาก็ได้แต่ชื่นชมหลิงเฉินเท่านั้นไม่ได้บอกว่าหลิงเฉินเป็นผู้ใด เมื่อนั่งสนทนากับมารดาของตนเองไปสักพักแม่ทัพใหญ่ทั้งสองก็ได้ปรากฏกายขึ้นพวกเขาวิ่งมาจากสถานที่จัดพิธีศพของไท่จื่ออย่างรวดเร็วเมื่อได้ความว่าไท่จื่อเสด็จมาที่ตำหนักของพระมเหสีทันทีที่กลับมา พวกเขาทั้งเดินเร็วเข้ามาอย่างร้อนรนไม่เหลือความสุขุมของแม่ทัพที่เกรียงไกรอยู่เลยสักนิดหมิงเหอหลิงที่กำลังนั่งสนทนากับมารดาอยู่ยังออกรถได้ปลายตาไปมองแม่ทัพคู่กายทั้งสองที่วิ่งเข้ามา แม้ว่าจะร้อนรนแต่แม่ทัพทั้งสองก็ไม่ลืมมารยาทของตนเอง หัวเข่าของทั้งสองลดลงไปติดอยู่กับพื้นก่อนจะยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาแล้วกล่าวอย่างพร้อมเพรียง ถวายบังคมฮองเฮา แม่ทัพทั้งสองเลือกทำความเคารพผู้ที่สูงกว่าก่อนจะหันไปกล่าวกับไท่จื่อที่นั่งข้างๆ ถวายบังคมองค์ไท่จื่อพะยะค่ะ หมิงเว่ยแม้ว่าเขาจะได้รับการอภิเษกกับพี่สาวของฮ่องเต้และได้แต่งตั้งเป็นคนของราชวงศ์หมิง แต่กระนั้นฐานะของเขาก็คือแม่ทัพใหญ่ที่อยู่คอยรับใช้ราชวงศ์หมิงอยู่ดีการที่เขาจะคุกเข่าลงไปแล้วกล่าวคำนับมันไม่ใช่เรื่องแปลกอันใดลุกขึ้นเถอะขอรับท่านลุงท่านรองแม่ทัพหมิงเหอหลิงกล่าวอย่างเรียบเฉย ขอบพระทัยพยะค่ะแม่ทัพทั้งสองลุกขึ้นพร้อมกันเมื่อหมิงเหอหลิงเห็นใบหน้าของแม่ทัพทั้งสองเขาก็รู้ได้ทันทีว่าแม่ทัพทั้งสองคงมีเรื่องมากมายอยากจะพูดคุยกับตนเองมาก เหอหลิงฉีกยิ้มแล้วหันไปกล่าวกับมารดาของตนเองเสด็จแม่พยัคฆ์ลูกมีเรื่องที่ต้องสนทนากับท่านลุงและรองแม่ทัพลูกขอกลับตำหนักก่อนนะพยัคฆ์แล้วลูกจะมาเยี่ยมเสด็จแม่ใหม่แล้วเรื่องหมอหลวงละเหหลิง ท่านแม่ให้หมอหลวงไปพบลูกที่ตำหนักก็ได้พะยะค่ะหลังจากบอกลามารดาของตนเองเสร็จหมิงเหอหลิงได้เดินทางกลับตำหนักของตนเองทันทีโดยมีแม่ทัพทั้งสองคอยติดตามกลับมาด้วย ตำหนักของไท่จือตำหนักขนาดใหญ่ที่ด้านหน้ามีสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ตัวของตำหนักก็มีพื้นที่กว้างขวางถูกตกแต่งอย่างงดงามตระการตาดูแล้วสมกับฐานะรัชทายาทแห่งแคว้นหมิงหมิงเหอหลิงได้เดินผ่านตำหนักของตนเองเข้าไปด้านในพร้อมกับแม่ทัพทั้งสองโดยเขาสั่งให้บ่าวไพร่นำน้ำชามาต้อนรับแม่ทัพทั้งสองที่ห้องโถงอย่างไม่ขาดตก ห้องโถงภายในตำหนักบริเวณโดยรอบมีของล้ำค่ามากมายถูกวางตกแต่งเอาไว้ภายในจุดต่างๆหมิงเหอหลิงที่นั่งอยู่ในตำแหน่งประธานได้ใช้ดวงตามองค์ไปทางแม่ทัพใหญ่ที่นั่งอยู่ด้านซ้ายและรองแม่ทัพที่นั่งอยู่ด้านขวา ใบหน้าของแม่ทัพทั้งสองที่กำลังจ้องมองมาที่ไท่จือมันคือใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยหมิงเหอหลิงได้มองกลับไปด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยของตนเองก่อนจะเอ่ยถามออกไปพวกท่านมองอันใดกัน ทูลไท่จือกระหม่อมอยากจะถามว่าพิษรองแม่ทัพกล่าวเรื่องที่ตนเองสงสัยออกมาทันทีเรื่องนั้นมันถูกถอนออกไปหมดแล้วได้อย่างไรกันพยะค่าทักษะห้าพิษปั่นป่วนมันน่าจะไม่มีผู้ใดถอนได้นอกจากท่านหมอเทวะที่เป็นหนึ่งในแปดราชันห้า ขุนเขานี่พยะค่ะหรือว่าไท่จือไปพบกับท่านหมอเทวะมาหมิงเว่ยที่นั่งอยู่ได้ร้องถามออกมาด้วยความประหลาดใจเขาเป็นผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับบรรลุชะตาเหตุใดจะไม่รู้พิษนั้นมันร้ายกาจเพียงใด ไม่ใช่หรอกท่านลุงแล้วผู้ใดเป็นคนที่พิษให้ไท่จือละพยะค่ะหมิงเว่ยเริ่มสงสัยจนต้องขมวดคิ้ว เขาไม่ยักรู้ว่าจะมีผู้ใดภายในใต้ล่าที่สามารถถอนพิษชนิดนี้ได้นอกจากท่านหมอเทวะและจอมมารพิษผู้ที่เป็นเจ้าของทักษะอาจารย์ของข้าเป็นผู้ถอนให้ขอรับ บัดนี้หมิงเหอหลิงเอ่ยออกมาได้อย่างไม่อายปากแล้วว่าหลิงเฉินเป็นอาจารย์ของตนเองอาจารย์งั้นหรือพยะค่ะ รองแม่ทัพที่นั่งฟังบทสนทนาได้อุทานขึ้นมาอย่างตกใจไม่ว่าผู้ใดก็ต้องแสดงท่าทางตระหนกเช่นนี้เมื่อรู้ว่าไท่จือนั้นมีอาจารย์ผู้อาวุโสทั่วทั้งใต้ล่าต่างอยากได้ไท่จือแห่งแคว้นหมิงเป็นศิษย์กันทั้งนั้น แต่เป็นที่รู้กันดีว่าหมิงเหอหลิงไม่เลือกที่จะคำนับผู้ใดเป็นอาจารย์เลยสักคนเรื่องมันเป็นมาอย่างใดหรือพยะคะไท่จือเหตุใดท่านถึงมีอาจารย์แล้วท่านรอดตายมาได้เยี่ยงไรกัน แม่ทัพใหญ่เว่ยทูลถามออกมาด้วยความสงสัยเขาเป็นผู้ฝึกตนการที่อยู่ไม่รู้จักคนที่เป็นอัจฉริยะถึงขนาดที่ไท่จื่อยอมรับให้เป็นอาจารย์ได้เขาก็อยากรู้จักหมิงเหอหลิงก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตนเองให้กับท่านแม่ทัพทั้งสองฟังแต่การที่เล่าเรื่องให้ฟังมันก็ยังคงอยู่ภายในเงื่อนไขเดิมที่ไม่เปิดเผยตัวตนของหลิงเฉินผู้ที่เป็นอาจารย์ เพราะว่านั่นก็เป็นคำสั่งอีกหนึ่งอย่างของอาจารย์เมื่อได้ฟังเรื่องทุกอย่างแม่ทัพทั้งสองก็พยักหน้าขึ้นลงอย่างช้าช้าพลางกับแสดงใบหน้าเข้าใจออกมาแบบนี้เองสินะพะยะค่ะ ข้าเองก็อยากพบเจอกับอาจารย์ของพระองค์เหมือนกันข้าอยากรู้ว่าเขาเป็นคนที่สุดยอดขนาดไหนหมิงเว่ยกล่าวออกมาด้วยเสียงเรียบเฉย เมื่อพูดจบมันก็น่าแปลกท่านแม่ทัพใหญ่ผู้ที่มีศักดิ์เป็นลุงได้เปลี่ยนใบหน้ากลายเป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความจริงจังที่ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มไท่จื่อช่วงนี้ระวังตัวด้วยนะพะยะค่ะหมิงเหอหลิงใช้ใบหน้าเรียบเฉยของตนเองปลายตาไปมองท่านแม่ทัพใหญ่ระวังอันใดกันองค์ชายรองพะยะค่ะจบบท